เฮ้ยเฮ้ย ซ้อมไม่เหนื่อย มีใครอยากไปเที่ยวปะ
อยาก
ไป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 กัน
ไปเที่ยวอะไรปะ
ไปหัวหินไปหัวหินกัน
หัวหินเหรอ
หัวหินไปทะเลตอนนี้ดำหมดเลยดูดิดำกันหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยากไปเชียงใหม่อ่ะ
ไกลไกลเชียงใหม่อ่ะ
เอาแถวนี้เถอะ
ไปไหนดีอะ
เฮ้ย ไปเขาใหญ่ปะ
เฮ้ย
ไป
ไป
ไปไปไป
แบบไม่ไกลเกินไปด้วยอ่ะ
ใครไปบ้างใครไปบ้าง
ไป
สรุปงั้น8 โมงวันอาทิตย์ เจอกันที่นี่
เจอกันไป
Let's go
กินเต็มเลยอ่ะ
ของหวานอ่ะ
ไม่เอาไม่อยากกินของข้างทางอยากกินของหวาน
อยากกินของหวานอ่ะ
เขาใหญ่มีร้านของหวานด้วยเหรอ
นี่ไง แบรนด์ร้านดีไหมแบรนด์ร้านดีป่ะ
เฮ้ยเอาวิร้านนี้น่ารักอ่ะ
เนี่ย
ร้านนี้ดีกว่า
ไหนไหนไหน
ชื่อ The Mew
The Mew
เฮ้ยโอเคนะมีที่ถ่ายรูปด้วยอยากลง
โอ้ยเค้กน่ากิน
ไหนดูหน่อยดิ
อยากกินช็อกโกแลต
อันนี้เองไปบ้าไปบ้า
ไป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 อยู่แถวนี้
ร้านนี้แหละ ต้องร้านนี้แล้วแหละ
ไป The Mew นะคะ
เย้
ร้านสวยมาก
ร้านสวยเลย
เห็นแม้บอกแล้วว่าก่อนกลับต้องหาอะไรกินจะได้สดชื่นรู้สึก fresh ไง
เดี๋ยวค่อยมาได้ไหมหิวหิวหิวดู
โอเค
ไม่ไหว
ค่ะดูเมนูดูเมนู
คิดกันออก
ค่ะโทษนะคะ เร็วจริงมันนี้เอาอะไรเอาอะไร Homemade Scone with Three Sauces ค่ะ
ค่ะ homemade scone ค่ะ
ค่ะ
เฮ้ยเมย์กินนี้กันปะ
เอ้ยเอา
พี่ครับเอาอันนี้ครับ Mr. and Mrs. Mew Tea Set ครับ
โอเคค่ะมิส
พี่โจอะไร
สั่งแล้วเดี๋ยวเราไปแย่ง
เราอยากกินเค้กอ่ะ เอาเป็นสตรอเบอรี่ fresh cream shortcake ครับผม
ค่ะสตรอเบอรี่ fresh cream shortcake ค่ะ
เดี๋ยวของแพมเอาเป็นpassion fish แล้วกันค่ะ
สั่งกันไปหมดแล้ว เอาแค่กาแฟแล้วกัน เอาเป็นไอซ์คาปูชิโน่แล้วกันครับ
โอเคค่ะไอซ์คาปูชิโน่ค่ะ
แค่นี้ก่อนไหม
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณนะครับ เอาไอ้ตัวนี้ไปด้วยได้ไหมเนี่ยอยากได้มาก
ไม่ได้เขาไม่ได้ขาย
อ๋อเหรอ เสียใจ
มิวทำอะไรอ่ะ
แต้มสิวไง
ฮะ ทาตอนนี้เลยเหรอแก
ทำไมอ่ะ แปลกเหรอ
อ้าวแล้วทาทับ makeup นี่ไม่เป็นไรเหรอ
ก็ไม่นะ เราว่า TOMEI ซึมดีอ่ะ ทาบน makeup มันก็ดูไม่เป็นคราบอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเนียนอยู่นะดูดิ
ดูหน่อยเออว่ะเนาะไม่เป็นคราบด้วย
เฮ้ยแล้วทาบ่อยๆหน้าไม่ลอกเหรอ
เออนั่นดิมันเคยได้ยินมาว่าแบบครีมพวกเนี้ยถ้าทาบ่อยๆหน้าจะลอกอ่ะ
ก็ไม่นะ เราใช้บ่อยมากเลยอะ TOMEI อะก็แบบเวลาทาใช่ปะเราว่ามันช่วยรักษาสิวดีมากเลยอะแล้วก็นอกจากนั้นนะมันยังทำให้หน้ารู้สึกชุ่มชื้นเพราะมันอะบำรุงผิวในตัวและที่สำคัญอะเวลาเป็นรอยแดงอะเห็นปะตอนนั้นอะที่ซ้อมอะจำได้ปะ
จำได้จำได้
ที่อยู่ตรงเนี้ยเห็นไหมตอนนี้มันก็หายไปแล้วอะ
เออ
จริงเดี๋ยวเราใช้บ้างนี้ไม่ลืมเป็นสิวจะ
มีการห่วง
ที่หลังอะพกเลยนะเมสคราวหน้าไม่ยืมแล้วนะ
พกแน่นอน
ไม่อยากให้เท่าไหร่หรอก เอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไหนดูหน่อยเอามาเช็คหน้าก่อน
เป็นไงบ้าง
ตามาก
เฮ้ยพี่มิวทำไมคราวนี้หน้าใสจังอะเด่นเลยอะไม่แฟร์เลยดูดิ เด่นอยู่คนเดียวอะ
บ้าไม่หรอก
จริงด้วย
ไหนไหน
โห
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
ไม่หรอกจริงๆต้องขอบคุณ TOMEI ด้วยแหละ นี่ไง ใช้แล้วหน้าใสไร้สิวทำให้มั่นใจในการออกมาเที่ยวขนาดเนี้ยเห็นปะ
เอามาใช้อีกรอบ
นี่นี่นี่เอาไปเลย
สงสัยค่ะ
ไม่ให้แล้วไม่ให้แล้ว
ขี้งกเหมือนเดิม ทำไมไม่แบ่งให้น้องเขาหน้าใสบ้าง
ก็แบ่งไปแล้วไง ก็เนี่ยก็ไปซื้อใช้กัน ของเขาดีก็ต้องมี
งั้นคราวหน้าเนี่ยต้องใช้บ้างแล้วเดี๋ยวถ่ายรูปไม่สวย
ไม่ยอมอ่ะ
ทริปหน้า
งั้นเราไปเที่ยวต่อกันดีกว่า
เนี่ย เออไปเที่ยวต่อเลยอยากไปไหนต่อไปไหนต่อ ไปไหนดีอะ TOMEI ชวนคุณมาร่วมสนุกต้อนรับเดือนแห่งความรัก เพียงแชร์คลิป TOMEI พาชิล at The Mew เขาใหญ่ลงบน Facebook เปิด Public พร้อม tag เพื่อน 3 คน ติด #TomeiAcne และ #TheMewKhaoyai
แล้วอย่าลืมนำมาแสดงให้พนักงานร้าน The Mew เขาใหญ่ เพื่อรับ Homemade Scone with Three Sauces ไปทานกันฟรีๆ ตลอดเดือนกุมภาพันธ์นี้ อย่าลืมไปรับความหวานที่ The Mew ในเดือนแห่งความรักกันนะคะ